รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาวบ้านเขาก็ยังใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชเชิงเดี่ยว บุกรุกทำลายตัดต้นไม้หลักๆสำคัญสำคัญไม้ห่วงห้ามประเภทกอประเภทขอ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ขอให้เป็นไม้เอาไปสร้างบ้าน โดยไม่คำนึงถึงว่าทรัพยากรตรงนี้มันมีคุณค่ากับเขา มันให้ชีวิตเขา มันให้ประโยชน์กับเขาเลี้ยงชีพเขา คนที่เข้ามาฟื้นฟูตรงนี้คือไม่ใช่คนดั้งเดิม เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่มาอาศัยอยู่ แล้วเกิดจิตสำนึกคือเขาเห็นมองเห็นผลกระทบจากคนที่อื่นทั้งนั้นเลย ที่มาอยู่ที่นี่มามีครอบครัวอยู่ที่นี่ ก็คุยปัญหาเรื่องนี้กับชาวบ้าน ชาวบ้านไม่สนใจ กลับมองดูว่าเราเป็นตัวตลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ และวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่เขาห้วยมหาดจังหวัดระยองกันครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้คือผืนป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากในอดีตเป็นทรัพยากรธรรมชาติสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวชุมชนชากลูกย่าและพื้นที่มาบตาพุดอำเภอเมืองระยองมานานแสนนานเรามาฟังเสียงจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เกิดและอาศัยในพื้นที่นี้กันดูครับว่าเมื่อก่อนภาพของเขาห้วยมหาดเป็นยังไง
พื้นป่าสมบูรณ์มาก สมัยก่อนนะ มีสัตว์ใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ มี มะค่า แล้วมีเลียบ แล้วมีต้นงิ้ว แล้วก็มี ต้นไทร มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ในมาบเนี่ย เยอะแยะ ลุงเกิดมาอายุสิบเอ็ดก็เห็นตรงเนี้ย เห็นจำได้ว่าปู่ย่าตายายพาพาขึ้นมาบนเขาเนี่ย มาเก็บผลไม้เก็บอะไรหาของขาย มีสัตว์ ใหญ่ มีสัตว์เล็กเยอะๆ
นั่นก็คือภาพความทรงจำของพ่อยอดในอดีตนะครับหลังจากนั้นเขาห้วยมหาดได้ถูกบุกรุกถางป่าเพื่อทำกินจนทำให้ต้นมหาดเกือบสูญพันธุ์ไปจากเขารวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างการระเบิดหิน
อ่ามันเดือดร้อนคือน้ำน้ำไม่ไม่มีอ่ะ น้ำแห้ง ตอนนี้มันแห้งหมดนะ เหลือตรงเนี้ยที่ไม่แห้งอีกแห่งเดียว
ไม่เพียงชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่นี้ตั้งแต่เกิดอย่างพ่อยอดจะได้รับผลกระทบเต็มๆจากการเสื่อมโทรมลงของป่าเขาห้วยมหาดเท่านั้นผู้คนที่โยกย้ายถิ่นฐานเข้ามาตั้งรากฐานอยู่ที่นี่ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกับคนเปลี่ยนโลกซึ่งเราจะไปรู้จักกับเธอในวันนี้ครับ คุณกรการผืนเพเป็นคนกรุงเทพเคยทำงานออกแบบตกแต่งภายในและตกแต่งสวนมาก่อนครับจากนั้นได้ย้ายติดตามสามีมาอยู่ที่นี่ได้เกือบสิบปีแล้วครับซึ่งบ้านของเธอก็อยู่ในหุบซึ่งได้รับประโยชน์แหล่งน้ำจากเขาห้วยมหาดตรงๆเลยทีเดียว
ชื่อกรการโด่งดังค่ะปัจจุบันเป็นสมาชิกชมรมคนรักป่าชากลูกหญ้าเขาห้วยมหาดค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาห้วยมหาดในตอนนั้นคืออะไรครับ
จากเมื่ออดีตนี้ก็คือคนชาวบ้านบุกรุกเข้ามาในพื้นที่เช่นปลูกมัน ก็คือปลูกมันทั้งเขาบนยอดเขาเนี่ยปลูกมันก็ถางต้นไม้ ที่คิดว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติโดยที่ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแต่ตัวเองได้รับประโยชน์ก็เลยต้องตัดโค่นเผาถ่านเอาไปขายมั่งแล้วก็ ถางพื้นที่เพื่อจะทำมันเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองเกือบจะโดนประกาศเป็นป่าเสื่อมโทรม
โอ้โหแล้วอย่างนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
จากเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใส่ใจในเรื่องเห็นผลกระทบแต่เขา สนใจในเรื่องของผลประโยชน์ที่เขาได้รับมากกว่าโดยไม่คำนึงถึงว่าทรัพยากรตรงนี้มันมีคุณค่ากับเขามันให้ชีวิตเขามันให้ประโยชน์กับเขาเลี้ยงชีพเขาเขาคิดว่ามันใช้ไม่มีวันหมด
ใช้ไปไม่ปลูกเพิ่มป่าก็หมดนะสิครับโอ้โหแล้วจะทำยังไงต่อล่ะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งความแห้งแล้งขาดน้ำ แล้วไม่มีตัวป้องกันมลภาวะเป็นพิษคือนึกอยากจะเผาก็เผาตรงนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ตลอดแล้วก็พอฝนตกทีไม่มีอะไรรองรับดินก็เลยสไลด์ลงไปอยู่ด้านล่างส่วนมากด้านล่างเนี่ยจะมีแต่ทราย ด้านบนก็จะเห็นก้อนหินโผล่ขึ้นมาอย่างนี้คือขาดน้ำเขาก็ขาดเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
แล้วเดือดร้อนขาดแคลนน้ำกันมานานแค่ไหนล่ะครับเนี่ย
แต่ชาวบ้านเขาก็ยังใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชเชิงเดี่ยวบุกรุกทำลายตัดต้นไม้หลักๆสำคัญสำคัญไม้ห่วงห้ามประเภทกอประเภทขอซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ขอให้เป็นไม้เอาไปสร้างบ้าน
อู้มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูบ้างไหมครับ
คนที่เข้ามาฟื้นฟูตรงนี้คือไม่ใช่คนดั้งเดิม เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่มาอาศัยอยู่แล้วเกิดจิตสำนึกคือเขาเห็นมองเห็นผลกระทบจากคนที่อื่นทั้งนั้นเลยที่มาอยู่ที่นี่มามีครอบครัวอยู่ที่นี่ ก็คุยปัญหาเรื่องนี้กับชาวบ้านชาวบ้านไม่สนใจกลับมองดูว่าเราเป็นตัวตลก
แล้วกลุ่มคนที่ฟื้นฟูได้ช่วยกันยังไงบ้างครับ
ความที่หนึ่ง เราได้รับผลกระทบอย่างหนัก ปัญหามากที่สุดก็คือขาดน้ำ ปัญหาหลักเลยเรื่องขาดน้ำเราจะทำยังไงจะให้ให้บริเวณชุมชนรอบเขาห้วยมหาดและตัวเราเองเนี่ยมีน้ำใช้พอมันแห้งมันแห้งจริงๆแทบจะไม่มีเคยแย่งน้ำกันใช้ทะเลาะกันเรื่องน้ำ เราต้องมาเดินหาต้นเหตุว่าทำไมเราถึงไม่มีน้ำ คือเรามีหัวใจตรงกันความคิดตรงกันเลยรวมตัวกันโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
การรวมตัวการฟื้นฟูที่ว่าก็คือปลูกป่านั่นเองใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะแปลงนี้แปลงแรกเลย ครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้เราก็บอกว่าเราจะปลูกป่าอะไรก็ได้ขอให้ขึ้นมาปลูกให้มันเป็นป่า เราก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมป่าไม้ให้กล้าประดู่ให้เง่าประดู่มาปลูกแปลงแรกก็ปลูกสองไร่ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายมีชุมชนรวมตัวกันเข้ามาก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สุดยอดเลยครับ และช่วยกันปลูกป่ามานานกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะเกือบปีที่แปดแล้วก็ยังเป็นกลุ่มคนเล็กๆไม่กี่คนเจ็ดคนแปดคน แล้วก็ชักชวนกันขึ้นมา
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเข้ามาร่วมปลูกด้วยแล้วยังครับ
เริ่มจะเข้ามา ค่ะจากเมื่อก่อนเราไปพูดไปคุยยื่นหนังสือประชาสัมพันธ์ก็ไปกันเดียวๆชาวบ้านก็ไม่เห็นผลกระทบก็ตอนนี้เราทำกันมา เข้าปีที่เกือบปีที่แปดละ ชาวบ้านเริ่มไอ้คนกลุ่มนี้มันทำอะไรนะ มันก็ขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราจะเริ่ม เราไม่ไปบังคับเขาให้เขาเห็นชวนครั้งเดียวให้เขาเห็นแล้วเขาให้มีจิตสำนึกเองให้เขาคิดเองว่าสิ่งที่เราทำนี้ ก็คือสิ่งที่มันหายไปเราต้องเอามันกลับเข้ามา
เรียนรู้เรื่องของการปลูกป่าจากไหนกันครับเนี่ย
เริ่มศึกษาและเริ่มเรียนรู้ จากผู้ที่มีความรู้ ผู้ที่ให้ความรู้กับเราจากกรมป่าไม้บ้างจาก มหาลัยเกษตรศาสตร์มั่ง พี ที ที จี ซี กองทัพเรือซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เริ่มมารวมตัวกันแล้วก็เริ่มขยายแล้วเริ่มศึกษาว่าพันไม้ป่านี้มันมีอะไรบ้าง จากเริ่มแรกอะไรก็ได้มะพร้าวก็ได้ กล้วยก็ได้ อะไรก็ได้ที่ชาวบ้านก็เอามาคนละต้นมาปลูกกันค่ะแต่ตอนนี้คือเรานำไม้หลัก ซึ่งเป็นพื้นที่ของเขาที่มันหายไป ขึ้นมาอย่างเช่นตะเคียนมะค่า ประดู่ยางนาตะแบกเอียดตะแบกกาย ที่สำคัญที่สุดคือต้นมหาดต้นมหาดที่มันโดนโค่นไปเยอะ ก็คือเมื่อก่อนเป็นต้นมหาดเยอะเขาก็เลยเรียกว่าเขาห้วยมหาด
โอ้โห แล้วต้องปลูกทดแทนทั้งเขาเลยหรือเปล่าเนี่ย
อย่างปีแรกเราก็ไม่ได้ปลูกพอมาปีที่สองปีห้าห้าเราเริ่มนำมหาดเข้ามา เรานำมหาดเข้ามาซึ่งขอจากกรม สวนรุกขชาติเพซึ่งเขาเพาะพันธุ์มหาดได้ ตรงนั้นเราก็เริ่มมาปลูกแต่มหาดเป็นไม้ที่โตเร็วและทนแข็งแรง ค่ะ สิ่งที่เราเริ่มปลูกขึ้นไปจากไม่กี่ต้นเราก็ขยายขยายออกไปแล้วคือ ไปได้ประมาณหลายพันต้นแล้วอะค่ะ
ปลูกไปก็เยอะพอสมควรแล้ว เห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วยังครับ
เริ่มเปลี่ยนแปลงหนึ่งจากเมื่อก่อนฝนตกมาฤดูแล้งเนี่ยฝนตกมาน้ำก็จะไหลหลากออกไปข้างล่างหมดเลยซึ่งน้ำไม่ได้มีซึมลงใต้ดินเพราะหนึ่งไม่มีต้นไม้และอย่างข้างล่างเป็นหินพอเราเริ่มปลูกเราเริ่มสร้างความชุ่มชื้น น้ำก็จะค่อยๆซึมลงไปเราก็ได้น้ำใช้จากการที่คือแห้งหาน้ำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ น้ำน้อย แต่เราก็ยังมีใช้จนถึงหน้าฝน
ดีใจด้วยนะครับที่น้ำเริ่มกลับมา นั่นก็เพราะว่ามีการปลูกป่ากลับคืนนั่นเอง ช่วงหน้าไปติดตามกันต่อนะครับว่าเมื่อมีการฟื้นฟูเขาห้วยมหาดเพื่อคืนความสมดุลให้กับระบบนิเวศแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างในพื้นที่แห่งนี้ นอกจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้พักสักครู่ครับ
การเปลี่ยนแปลงจากการที่เราขึ้นมาปลูกต้นไม้ เจ็ดแปด ปีเนี่ยคือเรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีถึงน้ำจะน้อยแต่เรามีใช้แต่ที่ภูมิใจมากที่สุดคือชาวบ้านรอบๆมีน้ำใช้ ถึงจะมากจะน้อยเขาเขาก็มีน้ำใช้ละเขาไม่ต้องมาทะเลาะกันละ จนทำให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญตรงนี้
เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้วชีวิตดูง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยค่ะ
ยุคสมัยนี้อะไรๆก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชม จากที่เคยใช้โทรศัพท์มือถือในยุคเทคโนโลยี สองจี ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีมือถือยุค สามจี และ สี่จี กันแล้ว เพราะความต้องการการใช้โทรศัพท์มือถือของคนไทยได้เปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยติดต่อสื่อสารกันด้วยการโทรหากันเพียงอย่างเดียวนั้น ตอนนี้ได้กลายมาเป็นการส่งข้อมูลทั้งภาพและเสียงผ่านมือถือที่มีมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน หากใครต้องการเปลี่ยนมือถือ สองจี เครื่องเก่ามาเป็นมือถือใหม่ สามจี และ สี่จี แล้วแล้วก็จะเริ่มต้นอย่างไร มีความยุ่งยากหรือไม่ วันนี้เราจะมีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ พิเศษสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ที่ต้องการตรวจสอบว่ามือถือของคุณ สามารถนำไปแลกมือถือ สามจี หรือ สี่จี ใหม่ได้หรือเปล่านั้น แค่กดดอกจัน เก้าเก้าเก้า สี่เหลี่ยม ก็จะได้รับข้อความแจ้งมาที่เครื่องว่าสามารถไปแลกเครื่อง สามจี และ สี่จี ทั้ง เอ ไอ เอส Shop Televis และร้าน เอ ไอ เอส Buddy ที่อยู่ใกล้บ้านครับ อย่าลืมนำมือถือเก่า สองจี พร้อมบัตรประชาชนของผู้แลกไปด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะเข้าถึงเทคโนโลยี สามจี และ สี่จี ได้อย่างสะดวกสบายแล้วล่ะครับ
การที่หนูจะเปลี่ยนจาก สองจี มาเป็น สามจี ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายมากเลย แค่นำโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ใช้ สองจี ไปแลกเครื่องใหม่ การที่เปลี่ยนจาก สองจี มาเป็น สามจี และ สี่จี ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถเล่นเน็ตได้ติดต่อกับบุคคลอื่นได้ง่ายมากขึ้น ให้เปลี่ยนมาใช้มือถือ สามจี และ สี่จี ของ เอ ไอ เอส ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาใช้โทรศัพท์ สามจี สี่จี ได้สะดวกหลาย ๆ อย่างชีวิตง่ายขึ้น
ในยุคทีวีดิจิตอลทุกคนจะเชื่อมต่อถึงกันทั้งโลกได้อย่างรวดเร็ว เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น เอ ไอ เอส มองเห็นถึงความสำคัญกับชีวิตยุคใหม่กับการใช้เทคโนโลยีที่จะช่วยให้ชีวิตนั้นดีขึ้นกว่าเดิม